ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง PPCHTH นะครับวันนี้ผมจะมา บอกสูตรปล้นบ้านเลเวล7นะครับผมปล้นยังไง ทำไมถึงมีทองน้อยและเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับ จะมาบอกล่ะทีนี้ เริ่มกันเลยนะครับสูตรแรกคือ มังกร10ตัวนะครับนี่คือสูตรที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ มันสูตรดีมากเลยนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย เข้าเรื่องกันต่อ หาคู่ต่อสู้เลยนะครับ ถ้าบ้านไหนที่มีทรัพยากรน้อยก็ไม่ต้องโจมตีเขานะครับ ปล่อยไป มันเป็นสูตรที่ใช้ดีมากเลยนะครับ ใครไม่เคยใช้ลองไปใช้กันดูนะครับ โอเคตอนนี้ผมเจอบ้านที่ผมต้องการแล้วนะ มีน้ำม่วงอยู่ 44,000 นะครับ ส่วนตัวผมคือผม เห็นป้อมแปรสวีเปอร์ตรงนี้ แล้วถ้าผม จะไปตีตรงข้างล่างตรงนี้ นะครับ ผมจะไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามีทั้งป้อมพุ ตรงนี้นะครับ ให้เราโจมตีบนนี้นะครับ โจมตีมาจากบนนี้ เพราะว่าถ้าเราโจมตีจากทางนี้ป้อมแปรสวีเปอร์จะปล่อยไอ้นี่ลงมาครับ เริ่มกันเลย ผมจะเริ่มจากการปล่อยมังกรนะครับ ลงไปก่อนหนึ่ง ปล่อยคิงลงไปนะครับ ปล่อยมังกรลงไปข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็น้ำยา ฟื้นฟู และก็ปล่อยอีกนะครับ ยิ่งปล่อยเยอะยิ่งดี คิงผมจะตายอยู่แล้วครับ นี่แหละครับ สูตร 3 ดาว 1,000,000%นะครับ ได้ 1,000,000%แน่นอน นี่แหละครับ 3 ดาว อะไรเนี่ย ภารกิจ ภารกิจอีกแล้ว อะไรกันเลยตอนนี้ โอเคครับ ผมจะไปทำให้ดูรอบสอง เออ ไม่ใช่สิ ดาวยังไม่ดีซะด้วย โอเคครับ งั้นคลิปนี้จะขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ